ไหมบางครั้ง แล้วสื่อความจริงมันอยู่ตรงไหน คุณต้องเข้าใจประชาชน
โดยเคารพพ่อแม่พี่น้องที่มาจากทางภาคอีสาน
ผมเป็นประชาชนผมพูดความจริง แล้วผมไม่ได้มาจากการรับจ้างใครมา
เนาะ วันนี้ก็ทราบข่าวว่ามากันหลายหลาย
ผมมาเพื่อปลดแอกให้กับประเทศไทย
หลังจากพ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับฟังนะครับผู้นำของท่านได้เว้าได้ชี้แจงได้หัวฟัง
รัฐบาลยุคนี้สร้างหนี้สร้างสินให้กับประเทศไทย กู้กู้ใครก็เป็นได้
กับท่าน
แต่ทำความดีให้กับประเทศบ้างไหมพัฒนาให้ประเทศดีขึ้นบ้างไหม
ลูกหลานทหารนะครับ ตรงนี้ก็ ใกล้เวลาอาหารเที่ยงนะครับหลาย
มีแต่ประเทศตกต่ำลงทุกวันนี้ผมถามว่าสื่อโดนคุกคามหรือเปล่าผมถามว่าสื่ออยู่ใต้อำนาจเขาหรือเปล่าทำไม
ผู้เฒ่าผู้โสบ้านเฮานะ ความหักษาเพื่อกันนะครับก็ได้ร่วมเดินทางมาชุมนุมในครั้งนี้
ข่าวทุกเรื่องมาทำไมถึงออกไม่ได้แล้วเป็นสื่อได้ยังไง
ระวังตอนนี้อากาศมันร้อน
เพราะความจริงมันไม่ใช่เป็นที่อย่างคุณพวกคุณออก
นะครับ
ผมมาสี่ห้าหมื่นคนเหรอ
มีการเจ็บไข้ได้ป่วยกับเบิ่งกันดูแลกันให้ดีมองใดมีโฮมมองใดมียามองใดมีน้ำ
ผมมาเป็นแสนเป็นล้าน แต่ข่าวออกไปได้ยังไงว่ามีสี่ห้าหมื่น
ก็เอื้อเฟื้อต่อกันนะครับพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงทุก
เฉพาะภาคเหนือผมก็เป็นแสนแล้วแล้วภาคอีสานล่ะ
คนนะครับนี่ก็ใกล้ได้เวลาอาหารกลางวันของพ่อแม่พี่น้องแล้ว
คุณพยายามออกความจริงแล้วตอนนี้ข่าวทีวีไม่เคยออก
ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องได้ตะ
เรื่องความเสื้อแดง
มันชอบตอแหลก็รู้อยู่แล้ว
เตียง มาจากทางบ้าน นะครับมีอย่างจะมาหามาสู่คือจังบ้านเท่าเนี่ยครับมีพกตำบักหุ่งมีปลาร้ามีข้าวเหนียว
ผมไปถึงประเทศนอกประเทศนามาผมเห็นประชาธิปไตยมันอยู่ตรงไหน ผมเฝ้ามองอยู่ผมมาจากระบบรากหญ้า
ว่ากันไปตามอัธยาศัยนะครับสลับกับ
ไม่มีใครจ้างผมมา
ทางผู้นำของพ่อแม่พี่น้องที่ได้เว้าได้เจรจากับ
บางครั้งมันถูกกดดันเกินไปจากประชาชนตรงนี้
ลูกหลานทหารไปนำนะครับซึ่งโอ้ยดีใจหลายครับมีความโอ้โหมีความเข้าใจ
ผมไม่อยากอยู่ใต้อำนาจระบบแบบนี้ ผมไม่อยากให้ประเทศชาติลูกหลานผมต้องเป็นหนี้
ซึ่งกันและกันดีเหลือเกินไม่ต้องเป็นห่วงครับเมื่อนี้ทหารลูกหลานประชาชน
ผมเป็นคน Sukothai ผมมาเพื่อสู้
บ่ออกไปข้างนอกครับถ้าหากว่ามีเหตุการณ์อย่างที่มันร้ายแรงขึ้นนะครับ
มาเพื่อปลดแอกความจริงมันอยู่ตรงไหนไอ้พวกที่มันทำความผิดอ่ะ มันรับไหม
นะครับกับเบิ่งแง่กันดีๆครับโดยเฉพาะรถล่าลาซาอยู่ด้านหลังนะครับช่องทางจราจร
เวลาเสื้อเหลืองอ่ะมันทำอะไรอ่ะ แล้วมันติดคุกกันไหมมันมีโดนสอบสวนบ้างไหม แล้วตอนนี้มันไปอยู่ตรงไหนหมด
ที่ข้ามไปที่หลังมากอะระวังดูแลให้ดีครับเพราะอยากให้มันมีการเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น
แล้วสื่อพยายามลงให้ว่ามันตรงกับความจริง
นะครับ
ตอนนี้ผมมาเท่าไหร่แล้วคุณคิดว่ามันมีเปล่าเนี่ยสี่ห้าหมื่นมันจริงหรือเปล่าความจริงอะ คุณพยายามเอาไปลงให้มันตรงผมอยากรู้ว่าสื่อโดนคุกคามหรือสื่อกล้าลงหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะพี่ลีลา